เจ็บตัว แม่อยากกินไอ้ตัวนู้นมากเลยอ่ะ
ตัวไหน
ตัวสีฟ้า
โอ้โห
พ่อจ๋า
เดี๋ยวน้องตกโดน
จ๋า
เมื่อกี้บุ้งเห็นตัวสีดำดำลายลายมันวิ่งผ่านหน้าบุ้งไปบุ้งอุตส่าห์ตั้งใจให้
กระเทียม
แม่เห็นเลย
รอไหนที่ดูที่โอ้โห อะไรเนี่ย
วิ่งมา
อุ้ยมีปลาตะเพียนด้วย เอ้ย ปลาจาระเม็ดเหรอ
บุ้ง อยากไป
ทำไมสามไอ้ฝูงนี้ชอบว่ายน้ำจัง
บุ้งว่า
ปลามันแข็งแรงไง
ไปทางนี้กันเถอะ ไปทางนี้กันเถอะ
ปลาพี่เทียนดูซิ
นี่ปลาอะไรปลาพริก
เอาบุ้งตรงนี้ไม่มีอวนต้องไปเดินตรงพี่เทียนถึงจะมีปลา
อุ้ยบุ้งเจอปลา
นี่ปลาเค็ม
อุ้ย บุ้งเจอบางอย่างด้วย
ใช่
นั่นเขาดักปูได้ด้วย
ทำไมแม่ไม่ อุปกรณ์มา
อุปกรณ์อะไรอ่ะ
อุปกรณ์เก็บ
เรือพี่เทียนลำไหนอะครับ
ก็แค่
ฮะ
เรือพี่เทียนลำไหนลูก
ตอนนี้
ร้อนเยอะหรอก
อ๋อใช่พ่อสิไม่เอาหมวกสวยลงมาให้แม่ บุ๊บุ๊ เดี๋ยวแม่ก็ตัวดำ
นี่มีปูด้วยบุ้ง
ฮะ
เห็นไหม
เห็น
เห็นปูไหม
มันก็ว่าอะไรตะข่าย
แล้วทำไมไม่เอาลงน้ำอ่ะ
ก็เขาจะเลี้ยง
อ๋อแสดงว่าเขาเลี้ยงเพราะว่าเขามี ปลาตัวเล็กด้วย
แล้วทำไมปลาตัวเล็กมันไม่วิ่งออกไปจากรูอ่ะ
มันมีปลาตัวใหญ่อยู่ข้างใต้ไหมปลาเก๋า
เออแล้วทำไมมันไม่หนีออกไปมันหนีได้นะ
อยู่ในกระชัง
หรือว่ามันเป็นลูกปลาเก๋า
อืม น่าจะ
โอ้เยอะเลยพี่เทียน
โอ้
แม่งงอะทำไมเขาไม่ว่ายออกไปในเมื่อเขาว่ายได้
เป็นร้อยล้านป่า
อือหือ
มาดูในมั่ง
ปลาเทียนว่ากี่ตัว
บุ้งน้ำไม่ได้หรอกมันตัวมันเยอะเกินไป
เยอะเกินไป เอ้าเราเจอซากฟอสซิลปลา
ว้าว เมื่อเห็นมันเป็นกำลังจะจ้องกันมองเป็นเพื่อนกัน
เหรอพี่เทียนกล้าเดินตุ๊ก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 ไปไหม
ใช่ ได้
เดี๋ยวแม่รอเก็บเดี๋ยวแม่เอาไอ้เนี่ย
ชื่อโรงแรมอะไรนะคุณพ่อ
แหจับ
สลักเพชรรีสอร์ท
สลักเพชรรีสอร์ท
โอ้ แม่ฮะ
นี่
บุ้งพ่อ
มองเบา
บุ้ง
เอาไปดูสิ
อันนี้ ปลากระพงตัวนี้โล800แน่
โอ้โหตัว
พวกเธอจะทอดน้ำปลาหรือว่าราดพริกล่ะ หรือสามรส
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้บุเห็นอะไรตรงนู้น
เนาะ
แม่นี่อาหารนั่นไง
เนาะ
ลองลงไปสิ
อันนี้มัน
มันกินลงไปเลย
เขากินข้าวเสียงดังนะ
แม่นึกว่าเขาจะกินตงเทียน กินปลา
คุณแม่
มันกินปลาตัวเอง
แม่ มากับบุ้งสิ
เทียนแม่รู้แล้วถ้าเทียนตกปลาตรงนี้เทียนได้ปลา เนี่ยเบ็ดตกปลาของพี่เทียนยกไหวไหม
คุณแม่
ครับ
มันยังเห็นมันคุณแม่
บุ้งเมื่อกี้มันกิน
คุณแม่ เนี่ยมีปลาด้วยตรงนี้เห็นไหม
ไปกันเลย ใช่
คุณแม่เห็นไหม
โอ้ยพ่อปลากระพงอันนั้นสงสัยเป็นพัน
คุณแม่จ๋า
อันดุ
ใหญ่มาก
คุณแม่ คุณแม่
ฮะ
คุณแม่เห็นปลาที่บุ้งชี้ตรงนี้ไหม
แล้วพอแม่ถามว่ามันจะทอดน้ำปลาหรือราดพริกมันงง
แล้วพอหนูเอาอาหารปลาให้มันมัน
เราหาอาหารปลาไปโยนให้บุ้งดู
แม่เจออีก เจอแล้ว
หยิบได้ไหม เทียนอย่าตกน้ำเดี๋ยวมันพึบถือไว้ก่อน
อย่า
ถือไว้ถือไว้ แม่มี มันกินแม่เห็น
โอ้โหมันบอกกินเรียบ
อุ้ยบุ้งขอโทษ เจ็บไหม
แล้วอันลึกไหมอันคือ
ไป เราไปดูกันพ่อเขาเตรียมถ่ายเลยนะ
มันดุมาก
ดูว่าปลากระพงตอนมีชีวิตที่มันดุ
เฮ้ย
อุ้ยตาโบไม่เอา
ตกใจ
มันดุ
ไหนโอ้ไหน
นี่ วันนี้ตามมา หนูตามหน้า
มันไม่ลง
ทีละคน
นี่ไง
เดี๋ยวพี่เทียนรอน้องก่อน แม่มีเหยื่อแล้ว อาเทียนถามใหม่ ปลาเป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
ตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
ตุ๊บ ไม่โดน
โอ้โห อุ้ยมันไปเร็วมากเลย
เอาใหม่ถามใหม่
ปลา
บุ้งเป็นคนโยน
ปลาเป็น
เยี่ยว
เดี๋ยวตกอย่าถอยหลัง
ปลาเป็นหรือปลาเหลือตาย
ปลาเป็นหรือปลาตายปลา
ปลา
ปลา
ร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
ร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
สะใจสะใจสะใจบุ้งเดี๋ยวตกอย่าเดินตรงนั้น ปลาเป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
หลับปลาตา เดี๋ยวปลาหัวเราะ
จับ
โอ้ อ่ะพี่เทียนมั่ง
ปลาเป็นหรือปลา
อ่ะ
หลับปลายังไม่หัว
ตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเยาะ
อ่ะ
ฉกเร็วมาก
ปลาเป็นหรือปลาตาย
ปลาตายปลา
ปลาร้องไห้
ปลาร้องไห้
ร้องไห้
หรือ
หรือปล
ปลา
ปลาหัวเยาะ
หัวเราะ
าทอดน้ำปลาหรือปลาราดพริก
เดินพริก
ปลาลัดพริก
บ่
ป้า
มันกินเหรอ
ไม่เชื่อเราเหรอมันกลัวเลยพอถามว่าเป็นปลาราดพริกหรือปลาทอดน้ำปลามันไม่มากินเลยอ่ะ
หรือว่า โอ้
ปลาทอดน้ำปลา
มันตาบอด
ปลาต้องโก
ไอ้ หรือ
ปลา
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 ทอดน้ำปลา
เป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาซีอิ๊ว
หรือปลาตาปลาร้องไห้หรือปลาหัว เราะ ตึ้ม
ตู้
ทำไมมันกินอันนี้ล่ะ
ตู้ เป็นไง
ไปหามาให้กันต่อ
เจ๊หาเหยื่ออีกเหรอ
เดี๋ยวบุ้งครั้งนี้บุ้งจะเป็นคนให้เองมั่ง
เอาเหรอมึงกล้าแล้วเหรอ พี่เทียนหา